อยากตีวิปครีมให้ทนร้อนทนต่อสภาวะอากาศบ้านเรานะคะวันนี้เชฟมดเอาเทคนิคมาฝากทุกคนค่ะเชฟมดใช้เทคนิคนี้มาโดยตลอดเลยนะคะใครที่ทำเยอะๆนะวันนี้เราเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันค่ะผลการทดลองที่เอามาฝากวันนี้นะคะก็คือเกิดจากวิปครีมชนิด dairy ก็คือวิปแท้นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะจะเป็นวิปแท้นะคะผสมกับวิป non-dairy ในสัดส่วนประมาณที่ 15% นะคะก็คือสูตรตั้งต้นของวิปแท้เนี่ยนะคะจะอยู่ที่200 กรัมค่ะแล้วก็ถ้าวิปอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่วิปแท้เนี่ย170 กรัมแล้วก็วิปชนิด non-dairy อยู่ที่30 กรัมค่ะปัญหาหลักๆของคนที่เข้ามาทำเค้กแล้วก็ต้องการใช้วิปแล้วให้มันอยู่ทนอยู่นานนะคะก็คือไม่รู้เทคนิคว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาจะต้องมีการตียังไงนะคะการควบคุมอุณหภูมิยังไงวันนี้เชฟมดเอาทุกอย่างที่วันนี้ทุกคนเจอปัญหามาบอกกันตรงนี้เลย ข้อแรกเลยค่ะวิปครีมจะต้องเย็นจัดหลายๆคนบอกว่ารู้แล้วแหละว่ามันต้องเย็นจัดแต่ไอเย็นจัดของแต่ละคนมันคือเท่าไหร่ถูกไหมคะเชฟมดมาบอกเรื่องอุณหภูมิให้ก่อนเลยนะคะอุณหภูมิที่จะตีวิปครีมแล้วมันสามารถขึ้นฟูได้ดีมากๆเลยนะคะมันจะอยู่ที่ประมาณ 8-9 องศาเซลเซียสจะอยู่ที่ประมาณนี้หรือถ้าจะให้ดีต่ำกว่านี้แต่ไม่ควรที่จะต่ำถึงติดลบนะคะอันนี้คือสำคัญมากๆเลยคนนะคะบอกว่าวิปบ้านฉันเย็นแล้วนะคะแต่พอจิ้มอุณหภูมิไปเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ12องศานะคะตรงนี้มันก็จะตีแล้วก็ขึ้นตัวได้ยากเพราะเวลาที่เราตีวิปครีมไปเรื่อยๆอะค่ะวิปครีมมันก็จะมีความร้อนที่สูงขึ้นเรื่อยๆอย่างผลการทดลองนี้นะคะตอนที่เชฟมดตีเนี่ยเชฟมดจับอยู่ที่อุณหภูมิ 8-9 องศาเซลเซียสแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน็อกน้ำแข็งเอาไว้ด้วยแต่พอหลังจากตีเสร็จวัดอุณหภูมิดูนะคะอุณหภูมิมันจะอยู่ที่ประมาณ15องศาเซลเซียสนั่นแปลว่าอุณหภูมิมันสูงขึ้นระหว่างการตีไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่สงสัยว่าจะต้องควบคุมอุณหภูมิยังไงนะคะก็ให้ควบคุมอุณหภูมิไม่ให้เกิน9องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นวิปที่เราจะนำมาตีเนี่ยมันควรจะแช่เย็นจัดถ้าเราวัดอุณหภูมิเนี่ยประมาณ 2-4 องศากำลังดีมากๆเลยในการที่เราจะตีวิปโดยไม่มีอะไรที่เป็นฐานรองน้ำแข็งแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือภาชนะที่เราเอามาใส่ค่ะหลายๆคนบอกว่าเอ้ยมันอยู่ที่หัวตีหรือเปล่าอยู่ที่เครื่องตีไหมจะบอกว่าอันนั้นเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งแต่หลักๆคือโถตีที่เราเอามาตีนะคะลักษณะมันควรจะเป็นโถเหมือนโถเบเกอรี่อะค่ะหรือเป็นลักษณะที่ปากไม่ได้บานออกอย่างในคลิปวิดีโอเนี้ยเชมจะเอาเป็นภาชนะสแตนเลสมาให้ทุกคนดูเพราะว่ามันสามารถนะคะรับความเย็นจากน้ำแข็งได้ดีนั่นเองจะทำให้ทุกขณะที่เราตีครีมไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะมันมีลักษณะของการฟอร์มตัวได้ดีอันนี้คือเทคนิคนึงนะคะที่ใช้มาโดยตลอดอย่างปกติเชมไม่ได้หล่อน้ำแข็งแบบนี้ทุกครั้งนะคะก็คือจะใช้วิธีการควบคุมความเย็นจัดก็คือก่อนที่เราจะมาตีเนี่ยเรามีการเช็คอุณหภูมิตลอดค่ะว่าเฮ้ย2องศาได้นะ4องศาได้นะคือถ้ามากกว่านี้มันอาจจะใช้ระยะเวลานานเพราะห้องที่เราใช้ในการตีวิปครีมหรือในการทำขนมเนี่ยมันก็สำคัญมากๆถ้าแบบใครที่ไม่ได้ติดแอร์คือแน่นอนนะคะควรจะหล่อน้ำแข็งเป็นอย่างยิ่งต่อมาเทคนิคที่2นะคะที่จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังเลยก็คือว่าในเมื่อเราเลือกทุกอย่างดีแล้วนะคะ วิธีนี้นะคะจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีวิปครีมที่สามารถอยู่ทนได้นานขึ้นค่ะ หลายๆคนเวลาตีวิปเนาะก็กลัววิปมันจะแบบเฮ้ยคลายความเย็นนะคะ ก็อัด speed แรงเลยค่ะ จริงๆวิธีนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะเวลาที่วิปจะขึ้นตัวแล้วมันสามารถอยู่ตัวได้นาน มันคือการไล่ step ของความเร็วไปเรื่อยๆค่ะ วิธีการเลยเชมดก็จะนำวิปครีมเนี่ยค่ะที่ได้ทั้งอุณหภูมิอะไรทุกอย่างแล้วเนี่ยค่อยๆไล่ speed ค่ะ เริ่มตั้งแต่ speed ที่ต่ำนะคะเชมดขอพูดว่าไปต่ำกลางแล้วก็สูงนะคะ เพราะว่าเครื่องตีหลายๆคนน่ะมันมีความเร็วของแต่ละระดับไม่เหมือนกันนะคะ เชมดก็จะเริ่มจากความเร็วต่ำเนี่ยความเร็วต่ำเนี่ยไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้ต่ำที่สุดนะคะ อาจจะสมมติว่าใครมี 10 เบอร์นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณเบอร์ 2 ถึงเบอร์ 3 อยู่ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ 1-2 นาทีเป็นอย่างน้อยค่ะ วิธีนี้ค่ะ มันจะทำให้ไขมันที่มันอยู่ในนั้นเนี่ยฟอร์มตัวแล้วก็เนื้อเนี่ยมันฟอร์มตัวกันได้ดีนะคะ คือมันจับโครงสร้างกันได้ดี จับอากาศเข้าไปก่อนในตอนแรก ยังไม่ต้องการให้เขาขึ้นฟู เราต้องการให้เขาจับอากาศได้ดีก่อน หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะค่อยๆไล่ step ขึ้นนะคะ ครีมจะมีลักษณะที่ไม่ได้เหลวเป็นน้ำละ จะมีลักษณะที่ข้นขึ้นเล็กน้อย เราก็จะเปลี่ยนไปเป็นความเร็วระดับกลางค่ะ ระดับนี้นะคะก็จะไล่ step เนี่ยอยู่ที่ระดับกลางเนี่ยประมาณ 2-3 นาทีไม่เกินนี้นะคะ ลักษณะจะมีลักษณะที่ข้นขึ้น หรือถ้าทุกคนเห็นดีๆเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเป็นรอยตะกร้อที่แบบน้อยๆขึ้นมานิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ เราเห็นเป็นรอยตะกร้อแบบนี้แล้วค่ะ ให้เรานะคะเร่งเป็นความเร็วสูงสุดของเครื่องได้เลย แล้วก็การตีของเราเนี่ย ถ้าใครตีแบบมือถือแบบนี้นะคะ ก็ให้เหวี่ยงหัวตีตะกร้อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็พร้อมกับหมุนโถไปด้วยนะ มันจะทำให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดี พอเป็น step นี้แล้วนะ เราจะตีไม่นาน เราจะอาศัยด้วยตาดูค่ะว่า เฮ้ย มันเริ่มเป็นรอยตะกร้อที่ชัดขึ้น แล้วเราก็เป็นการเช็คดูค่ะว่า เฮ้ย อันนี้มันคือขึ้นฟูแล้ว หลายๆคนนะตีวิปแท้แล้วก็ แบบในใจคิดอะเอ้ย ขออีกนิด ขออีกนิดนะคะ คืออยากให้ฟูมากกว่านี้ กลัวมันยุบใช่ไหม จริงๆแล้วอะเราจะตีแค่ดูด้วยสายตาเนี่ยประมาณ 90% แล้วเราก็สามารถนำวิปครีมตัวเนี้ยไปใช้ได้เลย เทคนิคนี้นะคะ มันจะทำให้วิปครีมเนี่ยไม่ยุบแล้วก็ไม่ฝ่อง่ายๆ อย่างที่ใครเคยเห็นเนาะ เวลาไปทานไอศครีม เขาจะมีการบีบวิปครีมบนหน้าตัวขนมใช่ไหม เราเคยลองไหมอ่ะ ถ้าวันนี้เราตักวิปครีมถ้วยนั้นออกมานะคะ ที่เขาบีบให้เราอะค่ะ จากเครื่องที่มีแรงดันอัดแก๊สอะ สักพักเดียวอะค่ะ ไม่เกินสัก10นาทีนะคะ วิปครีมมันก็จะมีความฝ่อแล้วก็ยุบไปเรื่อย ยุบตัวไปเรื่อย ยิ่งอยู่กับความร้อนมันก็จะยุบตัวไปเรื่อย เพราะมันเป็นการอัดอากาศเข้าไปอย่างรวดเร็วค่ะ ทำให้วิปครีมเนี่ยมีลักษณะที่พองตัวนะคะ เหมือนลูกโป่ง แล้วเวลามันยุบมันก็เหมือนลูกโป่งแตกอะค่ะ แต่มันแตกพร้อมๆกันไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้วิปฝ่อแล้วก็เป็นน้ำได้ง่ายค่ะอย่างในคลิปนะคะ เชมดก็เอาอีกเทคนิคนึงมาฝากทุกคนก็คือการที่ผสมวิปชนิด non-dairy เข้าไปเป็นส่วนประกอบประมาณ 15% อันนี้เป็นเทคนิคที่ใช้กับตัวในการที่วันนี้ทำในปริมาณที่เยอะๆเนอะเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยฉันก็ยังอยากได้รสชาติความอร่อยของวิปแท้อยู่ แต่จะทำยังไงล่ะ เราจะผสมในอัตราส่วนเท่าไหร่ดีนะคะ เชมดก็เริ่มที่ 15% ค่ะเป็นอย่างน้อยก่อน เทคนิคนี้ค่ะมันจะทำให้เราสามารถที่จะ1เลยนะ สามารถควบคุมต้นทุนได้ดีขึ้น ข้อที่2เลยก็คือทำให้ตัวขนมของเราเนี่ยนะคะ มีการทนต่อสภาพอากาศร้อนได้ดีขึ้นดูจากผลการทดลองนะคะเชฟมดเอามันไปเข้าเตาอบค่ะ สังเกตดูว่าวิปแท้เพียวๆเลยอ่ะมันจะมีลักษณะที่ละลายก่อนนะคะ แต่วิปที่ผสมแบบ non dairy อ่ะก็จะมีลักษณะที่แบบละลายช้ากว่านะคะ แล้วก็ถ้าตักให้ดูมันจะมีลักษณะของโครงสร้างที่ยังมีความแบบเก็บอากาศได้ดีอยู่ยังมีความเป็นวิปอยู่แต่ในระดับเดียวกันวิปแท้เนี่ยคือน้องก็จะเริ่ม melt แล้วอย่างในสูตรนะคะทุกคนจะเห็นว่าเชฟมดใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปด้วยนะคะเชฟมดใส่ไปอยู่ที่ประมาณ 8% ของน้ำหนักเองก็คือใส่ไปในเนี้ยประมาณ15 กรัมนะคะ คือไม่ได้ใส่ไปเยอะเพื่อปรุงแต่งรสชาติ เพราะว่าในสูตรเนี่ยมีการใช้วิปทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นวิปจืดทั้งคู่ค่ะเชื่อไหมคะว่าเทคนิคเหล่านี้ที่เชฟมดเอามาแชร์ให้กับทุกคนนะคะ เกิดจากการที่ตัวเองอะลองผิดลองถูกนะคะ แล้วก็ผิดพลาด แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนอะกลับมาผิดซ้ำๆซากๆนะคะ เชฟมดก็เลยทำคอร์สเรียนนะคะ Secret of Bakery รวมเรื่องลับหลังเตาที่คนทำขายไม่เคยบอกคุณค่ะ คอร์สเรียนนี้นะคะจะพาทุกคนไปไขความลับที่อยู่ในขนมแต่ละประเภทค่ะ มากกว่า 40 ขนมเลยนะ แล้วในนั้นนะมันจะมีเทคนิคที่ซ่อนอยู่แบบนี้ค่ะ เล็กๆน้อยๆนะคะทำให้คุณเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้กับขนมของคุณเอง ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำขนมอะไร คุณจะเริ่มทำอะไร คุณจะเข้าใจในการทำขนมมากขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ เชฟมดเนี่ยเป็นคนที่พัฒนาสูตรขนมให้กับหลายๆแบรนด์ เชื่อไหมว่าทุกเทคนิคที่เอามาถ่ายทอดให้ทุกคนนะคะ มันเกิดจากการที่ ลองแล้วนะคะ เห็นผลลัพธ์แล้ว แล้วก็สามารถเอามาส่งต่อให้กับทุกคนได้แน่นอน หลายคนนะคะ เข้าไปเรียนแบบเหมือนเปิดโลกมาดูได้จากผลลัพธ์ของนักเรียนเลย ใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักไปได้ที่ LINE @เชฟมด หรือใต้โพสต์นี้ได้เลย ตอนนี้นะคะ ราคาพิเศษจาก 2,490 บาทนะคะ คุณสามารถลงทะเบียนเรียนได้ในราคา 1,250 บาทค่ะยังไม่หมดค่ะ คุณยังได้รับหนังสือมูลค่า 690 บาทไปฟรีด้วยนะคะ สำหรับการลงทะเบียนรอบนี้ ใครสนใจก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ รับรองว่าเนื้อหาในคอร์สมีมากกว่านี้แน่นอน แล้วไปเจอกันในคอร์สนะคะ